สิบ อันดับหนังสือที่มีราคาแพงที่สุดบนโลกใบนี้ คุณคิดว่าหนังสือหนึ่งเล่มที่มีราคาแพงๆ จะมีมูลค่าสูงสุดสักเท่าไหร่ ถ้าคุณคิดว่าราคาสักหนึ่งล้านบาทต่อหนังสือหนึ่งเล่ม แสดงว่าคุณคิดผิด ไม่ใช่ว่าแพงไป แต่มันถูกไปมากต่างหาก วันนี้ทางช่อง The Story จะพามาชม สิบ อันดับหนังสือที่มีราคาสูงที่สุดบนโลกใบนี้ มาดูกันว่าจะมีหนังสืออะไรกันบ้าง อันดับที่ สิบ The First Book of Urizen โดย William Blake ราคา สองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท ถูกพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ โดยเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญของ William Blake นักกวีและจิตรกรชื่อดังชาวอังกฤษ ในศตวรรษที่ สิบแปด โดยมีเพียง แปด เล่มเท่านั้นที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบัน และมันถูกประมูลไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในราคา สองจุดห้า ล้านเหรียญ อันดับที่ เก้า The Tales of Beedle the Bard โดย J K. Rowling ราคา สามจุดเก้าแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสาม ล้านบาท หรือมีชื่อไทยว่า นิทานของบีเดิลยอดกวี เป็นหนังสือนิทานเด็กที่แต่งโดย J K. Rowling เพื่อเป็นหนังสือประกอบสำหรับนิยายในชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยถูกอ้างถึงในตอนแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนด้วยมือทั้งหมด โดยถูกผลิตขึ้นมาแค่เจ็ดเล่มในโลกเท่านั้น หก เล่มถูกมอบให้กับเพื่อนๆและบรรณาธิการ ส่วนอีกเล่มถูกไปประมูลที่ Amazon โดยได้ราคาสูงถึง สามจุดเก้าแปด ล้านเหรียญ อันดับที่ แปด Geographia Cosmographia โดย Claudius Ptolemy ราคา สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท หนังสือแผนที่โลกที่ถูกตีพิมพ์เป็นครั้งแรก และเป็นหนังสือเล่มแรกที่มีการจารึกภาพประกอบ โดยเป็นการรวบรวมความรู้ทางภูมิศาสตร์ ตั้งแต่ศตวรรษที่สอง ในสมัยจักรวรรดิโรมัน ซึ่งถูกเขียนโดย Claudius Ptolemy นักดาราศาสตร์ชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ โดยถูกประมูลไปในลอนดอนเมื่อปี สองพันหก ในราคา สองจุดหนึ่งสามหก ล้านปอนด์ หรือราวๆ สี่ ล้านเหรียญ อันดับที่ เจ็ด Treatise on Fruit Tree โดย เฮเลน ลุยส์ ดูฮามาน ดูมาคู ราคา สี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท แน่นอนว่านี่คือหนังสือภาพวาดต้นไม้ผลไม้ที่แพงที่สุดบนโลกใบนี้ โดยหนังสือทั้งเซตประกอบด้วย ห้า เล่ม ที่มีต้นผลไม้ที่แตกต่างกันกว่า สิบหก ชนิด และมีตัวหนังสือกำกับถูกขายไปแพงถึง สี่จุดห้า ล้านเหรียญ อันดับที่ หก The Gutenberg Bible ราคา สี่จุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท พระคัมภีร์ไบเบิลหน้าปกสีน้ำตาลทำด้วยหนังวัว ที่ถูกตีพิมพ์ในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถูกบริษัทมารุเซน ที่เป็นหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายหนังสือที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ประมูลไปได้อย่างรวดเร็ว หลังเปิดประมูล ซึ่งหนังสือไบเบิลฉบับนี้ถูกตีพิมพ์ขึ้นเพียง สี่สิบแปด เล่มเท่านั้น อันดับที่ ห้า First Folio โดย William Shakespeare ราคา หก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยสิบ ล้านบาท ถึงแม้ว่าราคาของ First Folio ต้นฉบับที่วางขาย จะมีราคาเพียงแค่ หนึ่ง ปอนด์ หรือประมาณ ห้าสิบ บาท แต่ในปัจจุบันราคาของมันสูงขึ้นจนน่าใจหาย โดยคาดว่าหนังสือเล่มนี้ของเชคสเปียร์จะเหลืออยู่เพียง สองร้อยยี่สิบแปด เล่มจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เล่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกประมูลไปโดยพอล อลัน หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Microsoft ด้วยราคาสูงถึง หก ล้านเหรียญ อันดับที่ สี่ The Canterbury Tales โดย Geoffrey Chaucer ราคา เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท ผลงานชิ้นสำคัญของ Geoffrey Chaucer นักเขียน นักกวี นักปรัชญาในศตวรรษที่ สิบสี่ โดยต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เล่ม ซึ่งเล่มนี้เหลือเป็นเล่มสุดท้าย โดยถูกซื้อขายกันมาก่อนในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยราคา หก ปอนด์เท่านั้น อันดับที่ สาม Birds of America โดย James Audubon ราคา สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยสองจุดห้า ล้านบาท หนังสือเกี่ยวกับนกของ James Audubon นักวิหควิทยาและจิตรกรชาวอเมริกันในศตวรรษที่ สิบแปด โดยในปี สองพัน หนึ่งใน สิบเก้า ฉบับของหนังสือเล่มนี้ที่เหลืออยู่บนโลกถูกประมูลในอเมริกาด้วยราคา แปดล้านแปดแสนสองพันห้าร้อย เหรียญ สิบ ปีต่อมามันถูกประมูลอีกครั้งในลอนดอน ซึ่งคราวนี้มูลค่าของมันสูงถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ อันดับที่ สอง The Gospels of Henry the Lion โดย Order of Saint Benedict ราคา สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยเก้าจุดห้า ล้านบาท หนังสือคำสอนของพระเยซูที่มีจำนวน สองร้อยหกสิบหก หน้านี้ ถูกว่าจ้างโดย Henry the Lion ดยุคแห่งแซกโซนี สำหรับบูชาพระแม่มารีในวิหารบรันสวิก โดยหนังสือคำสอนนี้ถูกซื้อไปโดยรัฐบาลเยอรมนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ด้วยราคา สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญในเวลานั้น ซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าตอนนี้น่าจะสูงกว่านั้นมาก อันดับที่หนึ่ง The Codex Leicester โดย Leonardo da Vinci ราคา สามสิบจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท หนึ่งในวารสารวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Leonardo da Vinci เนื้อหาจำนวน เจ็ดสิบสอง หน้า ที่เต็มไปด้วยแนวคิดทฤษฎีที่ถูกเขียนด้วยมือ ทุกสิ่งล้วนมีมูลค่ามหาศาล ซึ่งต้นฉบับชิ้นนี้ถูกซื้อครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด โดยโทมัสโคกซึ่งต่อมากลายเป็นขุนนางแห่งเลสเตอร์ และกลายเป็นมรดกตกทอดให้กับอาร์มานแฮมเมอร์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก และผู้ก่อตั้ง Microsoft อย่างบิลเกต ได้ประมูลมันไปในราคา สามสิบจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนังสือที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก โดยสาเหตุที่บิลเกตซื้อไป เขาให้เหตุผลว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เขา